สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Max BlackStar แล้วครับ วันนี้อยู่กับเกม Battlefield สาม โหมด Co-op อ่า mission ที่สามมาแล้ว อยู่กับฟุตะคุงเหมือนเดิมอะ
เฮโยซาลาเปาหมูแดง
เปาหมูแดงอะไรหรอ
โอ้โห
เฮ้ย นั่นนั่น กระแรงกระแรงโอ้ย ปืน เฮ้ย อือ อือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนฝากซักผ้าแป๊บหนึ่ง
หึ อ่ะ ปิตาปิตาซักผ้าปิตา
โอเคซักผ้าแล้ว
อ้าวลืมไปไม่มีซักไม่มีไอ้ซักว่ะจะเอาระเบิดใส่เข้าไปหน่อย <laughs> เอาเปิดพร้อมมาดิ
โอ้ย
อ่าปลดล็อกปืนอะไรด้วยก็ไม่รู้ฮะ ได้ดาวหนึ่งพันอะไรเนี่ย อ๋อไม่รู้สินะ
อะไรนะได้
หนึ่ง เฮ้ย วี ไอ พี เซฟอุ้มเฮ้ย โอ้เปิดประตูหน้าอ่ะเปิดประตูหน้ากว่าฮะ หมดยัง เดี๋ยวดูสรยุทธ์ก่อน โอ้เออ
มันไม่ใช่เวลามาดูสรยุทธ์แล้วนะ
เฮ้ยพี่ตานี่มานี่ก่อนถังมาดูถังนี่ก่อนดิ
ไหนไหนไหน
ถังนี้นะ
ทำไมอะ
ถ้ามีล้อเนี่ยจะกลายเป็นถังที่ทนทานมาก
ถังอะไร
รถถังอะ
มุกหรือเฮียอะไรเนี่ยไปไปไร้สาระมันเสียเวลาแล้วเนี่ย
เอาวิ่งขึ้นทำไมอีกเนี่ย
ไปขึ้นรถด้วย
ไปขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
ไปลุย
เรา ทั้งปืนนี้ปืนกล
ไปลุย
เฮ้ยพี่จ่านั่นคือปืนอะไรอ่ะ ไปดิ
ไป
มัน
ลุย
มันมันไม่ไปวะ ขึ้นทางนี้ก็ได้ อ่ะพี่ตานั่งนั่งบนรถอ่ะเดี๋ยวผม ลงดิจะไปเออโอ้โอ้โอ้ พี่ตาต้องวิ่งมาด้วย เอาปืนนี้ดีกว่า โอเค จัดไปอย่าให้เสีย เปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อย เตรียมพร้อม นี่ ใส่กระสุนนี่ นี่ แล้วกดอะไรเนี่ย อือกดอยู่ได้ เฮ้ย เอ่อ โอ้โอ้ยิงยังไหนนะเออ เออ เออ โอ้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  เฮ้ย คีย์บอร์ดพังวิตะ อยู่ตรงเนี้ยอยู่บนนี้เลยโอ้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  ว้า วิตาสงสารคีย์บอร์ดมั้ง
อะไร โอ้คีย์บอร์ดเป็นอย่างเงี้ยทำไงได้อะ
มี มาแบบจิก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  เออเอาโอ้ หลบอะไร เอา โอ้โอ้โอ้เออ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ หมดยังหมดยัง ไปยัง เอ้าเบงละ กระสุนกระสุน โอ้โอ้โอ้ ไอ้นั่นนั่นนั่นเออ โอ้ ยิงจากไหนวะ กาดด้วยนี้แล้วกัน เอ้ายิงพี่ตาด้วย เอ้า หมดแล้ว เฮ้ยคีย์บอร์ดพังวิตา
แล้วกูวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย
เออ ทางนี้ไหมใช่ทางนี้ไหม
เราเออใช่ใช่ต้อง
อ่ามัน เฮ้ย เร็วดีวะโอ้อะไรวะช้าชิบหายเลย เนอะ อืม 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 รถชน ที่แบบนี้ดูได้น่าจะต้องใช้ sniper โอ้ โอ้ ไปนั่น โป้ง หัวแตก โป้ง ปัง อืม อู้ระเบิด ว้ายวิตา คีย์บอร์ดฟัง เฮ้ยเฮ้ยอู้ ดีหลบทัน โอ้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 
โอ้โอ้โดนยิงโอ้
โอ้ย อืออือเฮ้ยระเบิดอีกอือหือโอ้ระเบิดอืม โอ้มาเยอะจริง อืม เออไปไหนแล้ววะอือ หมดยังหมดยัง เฮ้ย ไอ้นั่นอือ โอ้โห ตีลังกาเลย
ลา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  ไปแล้ว
ทำไมเฮ้ย เฮ้ยรอผมด้วย ต้องขึ้นคัน
โอไป
ไป ขึ้นทางไหนเนี่ย
ชักช้าเหรอชักช้าเหรอ
อยากขับอ่ะเฮ้ยมึงออกมาดิให้กูขับ
ชักช้าเหรอ ชักช้าเหรอฮะชักช้าใช่ไหม ชักช้าชักช้าชักช้า
อ๋อ พี่ได้ทำไงอ่ะโอ้
เต็มหน้าเลย
เฮ้ยนั่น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 
อ้าวจอให้หมด
อ้าว ยา ยายา อ้าวไปทางไหนต่อ Get out มันบอกว่าให้เราวางระเบิดอ่ะ อ้าว
ก็วางสิครับใครห้ามล่ะ
ติดอะไรเนี่ย
ไปละ อยู่บนรถด้วย
รีบวาง รีบไป เฮ้ยเฮียโอ้โหเยอะ
ไปแล้ว
ตุ้มหมดนะ ขึ้นรถขึ้นขึ้นขึ้นรถขึ้นเอาทำไมขึ้นไม่ได้เอา ทำไมคิด ยอ ยอไปแล้ว
ไปเลย
ทำไมต้องถูกอยู่หน้าเพื่อนด้วยเนี่ย
เรา รู้ทิกแล้ว
โลเกอร์ พวกเรากำลังเอ้ย
ก็
พวกเรากำลังจัดการอยู่เตรียมพร้อมไว้ เฮ้ยข้างหน้าโอ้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  ปัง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  บุ้ม ลงลงโอเค
ไปแล้ววิ่งแล้ว
ออกมาในหมดเว้ย อย่าเหลือ จัดเต็มจัดเต็มพี่ตา
มัน cover เสาไงวะ
โอ้ ไม่รู้ โอ้โอ้โดนยิงโดนยิง เฮ้ยไหน sniper โอ้โอ้
โอ้ยโดนยิงจากบนตึกเพียบเลย
มันเตือ โอ้วิ่ง
อู้
วิ่งวิ่งโอ้ยเฮียมาไง พี่ตาวิ่งเข้าวิ่งเข้าในก่อนวิ่งเข้าในก่อน โอ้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 
โอ้ย บนตึกเต็มเลยอะเคลียร์บนตึกก่อนดิ
เดี๋ยวข้างล่างก็เยอะข้างล่างก็เยอะ พี่ตาเคลียร์พี่ตาเคลียร์เดี๋ยวผมช่วย
เคลียร์ข้างบนก่อนแม่งข้างบนตัวสอยเลย
ผมต้องไปเอา sniper ถึงจะเคลียร์ได้
ตอนในนี้มีปะวะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหมันยิงมาหนักมันยิงมาหนักเลย
เออโตบนตึกอะแม่ง
โอ้ ต้องวิ่งเข้าในนี้ก่อนแล้วโอ้พี่ตา เอลมี โอ้ อันเฮีย เดี๋ยวผมไปลงรีบไปเอา snipe เอา snipe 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 ได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว โดนเดี๋ยวมึงโดน พี่ตาพี่ตาแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อยู่ไหนหมดอยู่ไหนอยู่ไหนวะ
อยู่บนตึกมันอยู่บนตึกฝั่งขวาตึกขวา
อืม
เฮ้ยตึกซ้ายมีตัวหนึ่งว่ะ
นี่ นี่ ชอบสอยชอบซุ่มซุ่ม อ้ออ้ออ้ออืม เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว มีหน้ายิงมาจากไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว อือ
เจอไหนอีกวะโอ้เต็มเลย
โอ้ย
เรียบร้อยหนึ่งตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย อาร์ พี จี นี่ว่ะ
โอ้
วิ่งเข้าในวิ่งเข้าในก่อน เราต้องเคลียร์ อาร์ พี จี อยู่ไหนวะ อ๋อผมเห็นแล้ว
โอ้โห โอ้ ช่วยด้วย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกระเถิบมาถอยมาถอยหลังมาถอยหลังมา อือ
อื้อ
ถอยหลังมาถอยหลังมา
พอมาเราถอยไปไหนแล้วเนี่ย
มามามา โอเคเพื่อนเรามาช่วยแล้วโอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วข้างบนยังอยู่เลยเนี่ย
เพื่อนเรานี่ไงฮอยิงไปแล้ว เฮ้ยขึ้นเครื่องบิน ไปเร็ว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  ขึ้นนอขึ้นนอ ติดอะไรอีกเนี่ย เร็วพี่ตาเร็ว
ขึ้นไงอะ
มันพอมาถึงมันให้กด โอ้
เย้ไปเลย
เฮ้ยทำไมมันยังยิงได้วะ
มันให้ยิงบนฮออีกเหรอ นี่ไงสอยพวกข้างบน
อะ
เย้
เย่โอเคฮะ
ผ่านแล้วครับ
สำหรับ mission ที่สามก็ผ่านไปแล้ว ไว้มาต่อ mission หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เออ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
I'll throw away my fate, fate just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I.